คน ความจริงในใจของคนที่มีอีโก้ค่ะ อยากบอกคุณ ความจริงในใจของคนที่มีอีโก้อยากบอกคุณ นะเป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ ความจริงในใจของคนที่มีอีโก้อยากบอกคุณค่ะนะคะ เขามีอีโก้เขามีกำแพงอะไรอยากบอกคุณ เรามารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ ภาคไหนของประเทศไทยก็ตาม วันนี้มาฟัง random กันหรืออยู่ต่างประเทศนะ ทุกคนนะคะ ที่มีใจรักกันดูดวงดู random วันนี้ทั้ง 12 ราศีทั้ง 7 วันที่เกิดนะคะ ดูได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง มันจะเป็นการ random เล่าเรื่องไพ่ไปเรื่อยๆ ความจริงในใจของคนที่มีอีโก้อยากบอกคุณ The Sun Lover Lover The Lover นะ The Lover ขึ้นก็คือ The Lover ความรัก นั่นหมายความว่าเขาคนเนี้ยแสดงถึงความรักมากเลย ต้องการความรัก เรียกร้อง ความสนใจ เป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติก นะคะ เนี่ย คนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงเนี่ย มีแผนการเยอะ มีเล่ห์เหลี่ยม มีความรักแต่ไม่แสดงออก คือเหมือนตัวเขาตอนนี้ต้องการความรักโหยหาความรักอยู่ หรือต้องการใครสักคนน่ะที่เข้ามาเหมือนแบบทำให้เขาอะได้รู้สึกดี นะคะ ได้รู้สึกดี ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขาเป็นรู้สึกแบบเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าเคว้งคว้าง เขาเป็นคนที่ถ้าเขาได้รักใครแล้วรักจริงนะ ค่อนข้างโรแมนติกนะคนเนี้ยนะ เอาง่ายๆ The Lover ขึ้นก็คือ ความโหยหา ความปรารถนา ความต้องการ หรือคนกำลังมีความรัก Puppy Love หรือ In Love อยู่ตอนเนี้ย จะเป็นรักต่างแดน รักต่างชาติ รักต่างภาษา รักในวัยเดียวกัน รักที่มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งก็ได้ นะคะ ในลักษณะแบบนี้เนาะ แต่คนเนี้ยเขาจะมีเหมือนแบบ passion นะคะ หรือมีกำแพงของเขา ซึ่งกำแพงของเขาน่ะมันก็ค่อนข้างสูงมากๆเลย นะคะ ค่อนข้างสูงมาก The Lover ใช่ไหม ผู้หญิงผู้ชายมองตากัน ต้องการที่จะ contact กันนะคะ แล้วก็มีใจที่มันตรงกัน หรือเป็นรักที่ยังไม่เปิดเผย รักแอบแซบแอบซ่อนก็ได้นะคะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนแบบ ที่ยังไม่ได้เปิดเผย คนอื่นยังไม่รับรู้อย่างเงี้ยนะคะ อาจเป็นแบบนี้ก็ได้ระหว่างคุณกับเขานะ บอกได้เลยว่าตัวเขาเนี่ยนะ ตอนนี้มีเรื่องให้คิดสระตะเยอะแยะมากมาย คิดจุกจิก และเป็นคนที่มี พลังงาน หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ถ้าเขาจะได้ทำอะไรแล้วใช่ไหม เขาจะต้องสำเร็จ เขาจะต้องมีความสำเร็จในวันข้างหน้า เขาจะต้องมีสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำได้ เขาก็จะทำ คนคนนี้เป็นคนที่คิดแผนการอันแยบยลหรือมีวิธีการซับซ้อนของกับชีวิตตัวเขาเองมาก มีบางสิ่ง มีบางอย่าง หรือมีบางมุมที่ทำให้เขา เปลี่ยนหรือปรับตัวเองขึ้นก้าวออกไปได้ คนคนนี้นะ ฟังดีๆนะ เขามีมุมมองหรือมีทัศนคติที่ค่อนข้างกว้างมาก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ทัศนคติที่กว้างของเขา มันจะรวมไปถึง การทำงาน การเก่ง การพูด การทอล์ก การคุย หรือการทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะเป็นที่หนึ่ง เพราะเขาอยู่ในแวดวงสังคมที่มันมีการแข่งขัน ความรีบร้อน ไม่เหมือนกับคุณ คุณง่ายๆ เรียบๆ สบายๆ ไม่ได้เยอะแยะ คือชีวิตคุณมันเหมือนแบบ ไปเรื่อยๆอะ ไม่ต้องมีเรื่องวุ่นวายอะไรมาก ความจริงในใจของคนที่มีอีโก้เนี่ย จริงๆแล้วเขาก็ต้องการความรักเช่นกัน เขาต้องการความรักเช่นกัน เขาต้องการคนที่มา support เขาณเวลานี้ ซึ่งณเวลาเนี้ยตัวเขาเองอะเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก เหนื่อยและท้อ และมีความรู้สึกว่าตัวเขาก็ไม่ค่อยได้มีความสุข กับสิ่งที่เป็น หรือณปัจจุบันที่เป็น และบอกได้เลยว่าตัวเขา ก็ค่อนข้างที่จะ มีมุมมอง มีไลฟ์สไตล์ มีสิ่งที่ต้องทำนะคะ มีสิ่งที่ต้องทำ มีสิ่งที่ต้องทำ มีสิ่งที่ต้องเหมือนแบบตัวเขาค้นคิดอะไรมากมายเห็นไหม ไพ่ใบเดียวขยาย เพราะมันเป็น Lover ไง เป็นไพ่ใบที่6ของชุดสำรับใหญ่ก็คือไพ่ความรักขึ้นขยายความ Lover คือ แต่เขาก็ชะลอความนิ่งไว้ก่อน ซึ่งตัวเขาเองอ่ะไม่มีความกล้าที่จะเข้ามา หรือตัวเขาก็ แสดงหรือทำอะไรให้คุณเหมือนแบบ เขาเรียกว่า ทำให้คุณ น้อยใจ ทำให้คุณ เสียใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ตัวเขาทำแล้วเขาก็ ไม่มีความสุขเช่นกัน เหมือนเขาทำให้คุณเสียใจมากๆนะคะ ตัวเขาก็ไม่มีความกล้า ถ้าอยู่ใน part คู่รักสามีภรรยากัน หรือเป็นความรักที่มัน จะต้องเข้าใจกันนะ คนคนนี้นะกำลังชะลอหรือชะงักอยู่ หรือกำลังคิดที่จะเข้ามาหาคนนี้ ก็หมายความว่าตัวเขากำลังคิดที่จะเข้ามาหาคุณ กำลังที่จะมีแผนการอันแยบยลที่ จะคิดว่าตัวเขาจะต้องทำยังไง เพื่อที่จะเข้ามาพิชิตใจหรือเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาจะต้อง เป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมได้ นี่คือตัวเขา ที่กำลังคิดอยู่ตอนนี้นะคะ เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในใจเขาที่อยากจะพูด อยากจะออก อยากจะพรั่งพรูออกมาเยอะแยะมากมายให้คุณได้รับรู้หรือให้คุณได้รับทราบ เพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิด ก็เพราะตัวเขาทั้งนั้น เขารู้ตัวไม่ใช่เขาไม่รู้ตัว The Lover มันขึ้นประกบกับ7เหรียญเนี่ย ก็หมายความว่า เขากำลังพิจารณากำลังคิดกำลังวิเคราะห์กำลังแยกแยะกำลังเหมือนแบบทำยังไงก็ได้ให้ตัวเขาอะ active เดินทางไปข้างหน้า นี่ไงนะคะ King เป็นคนที่เย่อหยิ่ง และเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีกับตัวเองมากๆนะคะ ความจริงในใจที่เขาอยากจะพูดมันมีเยอะมาก มันมีร้อยล้านแปดอะที่เขาจะพูดหรือ พูดให้คุณได้รับรู้หรือให้คุณได้ฟังอะเขาตัวเขาเองนะ เอาจริงๆอะเขาไม่ได้ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นหรอก เพราะว่า เขาเป็นคนที่มีความ act แบบมีความ act อะมีความ art มีความ artist ของตัวเขาเอง ซึ่งเป็นพลังงานที่ตัวเขาชอบมีพลังงานลบ มากๆ ซึ่งถ้าเขามีความรักเนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลา แต่พอเขามาเจอคุณน่ะ ทุกอย่างมันไม่ใช่แบบนั้น ตัวคุณเป็นคนที่ธรรมชาติใช่ไหม เป็นคนที่ธรรมชาติ เป็นคนที่ พออยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกมีความสุข ไม่ได้รู้สึกมีความทุกข์เหมือนกับสิ่งที่มันเป็น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ อะไรที่มันไม่มีความสุข อะไรที่มันมีความทุกข์ มันก็จะค่อยๆตัดออกไปแต่ละบริบทต่างกัน ฉะนั้นพลังงาน ความรัก พลังงาน ความรู้สึกหรือพลังงาน ความต้องการหรือความดีที่มันมีอยู่หรือมันเหลืออยู่เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะพูด อยากจะเปิด อยากจะทำความเข้าใจในบางอย่างให้มันมากขึ้น และ สิ่งบางสิ่งนั้นน่ะ มันก็ยังคง ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขกับตัวเขาเองได้ เขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยในหัวใจเขาตอนเนี้ย จริงๆอ่ะความจริงที่เขาอยากจะบอกคือเขามีคุณอยู่ในนั้นแหละ แต่เขาแค่ไม่มีความกล้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีความเป็นอีโก้ เขามีกำแพงที่มันสูงขึ้นไป หรือเขามีความที่เขาเป็นเขาอ่ะ เขาจะไม่ค่อยแสดงออกหรือแสดงความรักให้กับใคร ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ในมุมที่มันเป็นแบบเนี้ย มันเลยทำให้ความรักของคุณอ่ะมันเป็นเหมือนเส้นขนานหรือเส้นตรงกันมากเกินไป คุณพยายามที่จะเดินหน้าโฟกัสณสิ่งที่มันเป็นอยู่ แต่ตัวเขานิ่งเฉย มันก็เลยเดาใจออกยากมาก คุณก็เลยเฉยๆกับเขาไป ฉะนั้นความเฉยความของคุณหรือความเป็นธรรมชาติของคุณอ่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องหยุดคิดแล้วนะ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันก็เกิดขึ้นจากเหมือนตัวเขาเองทั้งนั้นที่มันทำให้มันเกิดขึ้น ถ้าตัวเขาอ่ะเดินหน้าโฟกัสหรือไม่ต้อง act art smart dog อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ดีขึ้น นี่ไง Queen of Cup คุณเป็นคนที่ ราศี พฤษภกันมังกร กุมเมถุนตุลมีนกรกฎพิจิกธาตุดินธาตุไฟธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ เหมือนแบบตัวคุณเป็นควีนอะคุณเป็นคนที่เจ้ยแจ้วเจรจาน่ารักอ่อนหวานหรือแม้กระทั่งมีน้ำใจคุณไม่ได้ คิดว่า ตัวคุณจะเด่นจะดังหรือจะดีกว่าใครแต่ตัวคุณคิดว่าตัวคุณอะเป็นคนที่ เปิดใจหรือโอเพนหรือมีน้ำใจให้กับคนอื่นฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่คุณมีน้ำใจให้กับคนอื่นน่ะ ความที่คุณเป็นคุณน่ะหรือสิ่งที่มันเป็นคุณน่ะมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีอยู่ตอนเนี้ย ดี แล้วมีความสุข ตัวคุณเนี่ยมีความสุขในแบบบริบทของตัวคุณเอง คุณไม่ได้มีความทุกข์เพราะคนอื่น คุณมีความสุขคุณมีสิ่งที่คุณอยากจะทำคุณมีสิ่งที่คุณอยากจะ โฟกัสไปด้านหน้าคุณมีสิ่งที่คุณอยากจะ ทำยังไงก็ได้ให้คุณ รู้สึกว่าคุณน่ะอยากที่จะ เดินหน้าหรือโอเพนใจไป ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัวเขาเขามีบางสิ่งที่มันมี ความเก็บการซ่อนเร้นอะไรที่มันเยอะที่มันเยอะนะคนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงหนาเนี่ยเวลาจะทำอะไรที <laughs> ก็มี passion มากก็มีปัญหากับตัวเขาเองนะเขาไม่ได้มีปัญหากับคนอื่นคนคนนี้นะมีปัญหากับตัวเขาเองเนาะ <laughs> โอเคเนาะ4ใบเนี่ย มันมีไพ่ The Lover ขึ้นใช่ไหมนั่นหมายความว่าในใจเขาลึกๆหรือความจริงที่เขาอยากจะพูดคือเขาก็มีคุณ อยู่นะตรงนี้แค่เขายัง ไม่ได้กล้าจะพูดในสิ่งที่มันไม่ชัดเจนหรือในสิ่งที่มัน ไม่โอเค กับตัวคุณเองแค่นั้นเองนะคะเนี่ยเห็นปะบางมุมเขาก็อยากเป็นเด็ก อยากเป็นเด็กอยากเป็นคนเข้าใจอยากเป็นคนที่เรียนรู้ เรียนรู้แก้ไขอยากเป็นคนที่เหมือนแบบ แก้ไขในมุมที่เป็นอะในมุมที่ บางมุมเขาก็อยากจะเป็นคนที่น่ารักสดใส เหมือนที่คุณเป็นบ้างแต่บางทีเขาก็เป็นคนที่ตึงเครียดมากเกินไปเขาก็มองนะ บางมุมที่เขาเครียดเกินไปหรือเขาทำความเครียดใส่คุณมากเกินไปทำไมคุณถึง <laughs> ยังมีความน่ารักสดใสของคุณได้อ๋อก็เพราะว่าตัวคุณอ่ะเป็นแบบนี้นี่เองตัวคุณบอกไม่ได้สนใจอะว่าไอ้สิ่งที่เขามาหรือสิ่งที่เขาเป็นอยู่ มันจะเป็นในรูปแบบแบบไหนใช่ไหม คุณไม่ได้สนใจว่าตัวเขาอะจะมาเรียกร้องหรือ ให้อะไร กับความรู้สึกที่มันไม่ดีแบบนี้แต่ไอ้ความรู้สึกที่มันดีของคุณอะคุณไม่ได้สนใจว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบคุณเพราะคุณลุกหน้าหรือเดินหน้าอย่างเดียว นะคะคุณเข้าใจคนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงมันเข้าถึงยากไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบนี้แหละค่ะมันถึงได้ซื้อใจเขาได้มันถึงได้ทำให้เขาหยุดคิดและหยุดมองคุณได้ว่าเฮ้ยบางที อะคนคนนี้เขาก็ เป็นคนที่ไม่ได้เข้าถึงยากนะ ถ้าเราเปิดใจ ในมุมมองของเขานะ ถ้าเราเปิดใจ ถ้าเปิดใจให้ใครสักคนหรือเปิดใจความรู้สึกจริงๆเข้ามาจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากนะ ถ้าจะให้ใครเข้ามาใน safe zone ความรู้สึกของเขา มันอยู่ที่ตัวเขาล้วนๆเลย ว่าตัวเขาอะจะเปิดใจรับหรือไม่เปิดใจรับ เพราะว่ามันมีกำแพงหนาเกินไป แล้วมันมีความรักที่มัน เคยผิดหวังกับตัวเขามาเกินไป ฉะนั้นความรักที่มันผิดหวังกับตัวเขาอะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้ความรักอะแบบนี้มันมีด้วยเหรอ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ energy Queen of Cup ไง เป็นคนที่ energy เป็นคนที่ไม่ได้เรียกร้องเลย เกี่ยวกับเรื่องความรักมันมีอยู่ด้วยเหรอ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็จะมองมุมมองของความรักอะเป็นเรื่องอคติหมด เขารู้สึกว่าความรักอะมันทำให้เขารู้สึกว่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ มันไม่ได้ มีความชัดเจนกับชีวิตที่มันมั่นคง แต่พอมาเจอคุณทุกอย่างมันเป็นเรื่องง่ายมาก เรื่องยากก็กลับกลายเป็นเรื่องง่าย มันไม่ได้เป็นเรื่องยากอย่างที่เขาคิดเลย ฉะนั้นแน่นอนเขาก็กลับมามองตัวเองว่า แน่นอนเขาน่าจะเป็นคนที่คิดมากเกินไป เขาเป็นคนคิดเยอะแล้วก็คิดมากเกินไป เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ไลฟ์สไตล์ของเขาหรือมุมมองของเขาอะค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอไลฟ์สไตล์หรือมุมมองของเขาค่อนข้างเยอะ มันทำให้ เขารู้สึกเหนื่อยๆน้อยๆกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย เขารู้สึกว่า จริงๆอะ ถ้าเขาลุกหน้าหรือเดินหน้าหรือโฟกัสไปข้างหน้า หรือเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักจริงๆอะ คุณนี่แหละก็คือคนที่เขาไม่ต้องเหนื่อย แล้วก็ไม่ต้องตามหามากนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาต้องวิ่งตาม เขาต้องวิ่งตาม กับเรื่องความรักที่ผ่านมา เขาเป็นคนที่โหยหาความรักอะ The Lover ก็คือไพ่เขาใช่ไหม เขาเป็นคนวิ่งตามโหยหาความรักแน่นอนค่ะ พอเขาวิ่งตามโหยหาความรัก ฉะนั้น ความรักที่มันมีอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าตัวเขาอะจะเหมือนต้องการ ความรักอะไร มากมาย เพราะว่ามีเข้ามาก็ เก่ามาใหม่ไป ถ้าถามว่าเป็นคนเจ้าชู้ไหม โอ้ก็แน่นอนอะ ก็เจ้าชู้เงียบเหมือนกัน กินเรียบฟาดเรียบนะจ๊ะ อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นคนเจ้าชู้เหมือนกันแบบเงียบๆ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ในมุมหรือทัศนคติที่มันมี หรือความจำเป็นหรือความสำคัญที่มันอยู่ตรงเนี้ย มันก็มีบางมุมที่ ยังสะท้อนนะคะ ในมุมมองหรือทัศนคติร่วมกัน หรือสิ่งที่มัน เป็นร่วมกันได้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ อะไรที่มัน เกินดีเกินงามไป หรือว่าอะไรที่มันทำไม่ดีกับคุณ หรือว่าอะไรเงี้ย เขาก็เลย แบบ เฮ้ย มาหยุดคิดตัวเองเนาะ ว่าถ้าความรักเนี่ย ถ้าตัวเอง ตัวเจ้าของเนี่ย ไม่เดินหน้าหรือโฟกัสไป ความรักมันก็ อยู่กับที่อยู่แล้ว มันจะไป เดินหน้าโฟกัสได้ไงมันต้องเกี่ยวกับตัวเขาด้วยถูกต้องไหมเออนี่ไง ทำงานหาเงินงกเงินแบกแต่เงินแบกแต่เหรียญแบกแต่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้มีความรักดีขึ้นหรอก มันต้องเป็นคนที่สนใจความรักด้วยเนาะความจริงในใจก็คือ lover คือ the lover คือเขาต้องการที่อยากจะพบคุณนั่นแหละค่ะอยากเจออยากคุยอยากเจรจาแต่แค่มีฟอร์มอีโก้มันเยอะมันค้ำคอไว้ไงมันมีอีโก้เยอะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เข้าหาใครง่ายๆเนาะคนคนนี้บอกเลยว่าถ้าเขารักจริงอะ เขารักใครเขาจะหยุดมองก่อนแล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเขาอะจะต้องเป็นเจ้าของเลยทีเดียว เขาเชื่อเรื่องพรหมลิขิตเขาเชื่อเรื่องบุญสัมพันธ์เหมือนกับคุณเขาเชื่อว่าถ้าเบื้องบนหรือดวงชะตาส่งให้มาเจอกันเดี๋ยวก็จะเจอกันเอง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องตามหาอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเขาเชื่อแบบนั้น แต่วันนี้เขาก็เชื่อความเชื่อด้วยแล้วก็ เขาเชื่อเรื่องหัวใจของเขาด้วยเนาะ ถ้าเป็นใน part ของการคบกันของคุณกับเขาก็จะเป็นการคบแบบ ยังไม่ได้เปิดเผยเปิดใจเปิดตัวอะไรมาก ยังไม่ได้มี moment ที่มันเป็นเหมือนแบบ ยังไม่ได้มีใครเข้ามาในจิตใจหรือยังไม่ได้ มีใครเข้ามา support ใจมากเพราะว่า ต่างคนต่างเรียนรู้ถึงใจกันและกันต่างคนต่างเข้าใจในบทบาทต่างคนต่างมีวุฒิภาวะมีหน้าที่มีหน้าที่ในการทำ มีหน้าที่ในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง มีความสุขมีหน้าที่ที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบรู้สึกว่า ตัวเองอะ โฟกัสไปอะณจุดใดจุดหนึ่งของชีวิตฉะนั้นมันก็จะเป็นพลังงานของคนที่มีความรู้สึกความรักความต้องการหรือความหวังดีความปรารถนาหรือแรงจูงใจที่มันเกิดขึ้นณบริบทหนึ่งนะคะมันจะมีแรงจูงใจมันจะมีความชัดเจนของชีวิตมันจะมีการผสมผสานของชีวิตหรือการเข้ามาทางด้านจิตใจหรือจิตวิญญาณของความรู้สึกณตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่า Wheel of Fortune เขาต้องการมีครอบครัวหรือมีคนเข้ามาดามใจหรือเข้าใจในใจเขาเขาต้องการใครสักคนที่จะมาฮีลใจเขาเขาต้องการคุณนั่นแหละนะคะถึงแม้เขาจะดีก็ดีหรือดีไม่ดีกับคุณบ้างเขาก็ยังต้องการนะก็เขาเป็นอีโก้เนาะอย่างที่คุณรู้อีโก้แล้วก็ไม่เป็นไรฉันจะสยบความเป็นอีโก้ของคุณให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็มีความตั้งปณิธานไว้แล้ววันนี้มันก็มาถึงแล้วมันเหมือนแบบตัวคุณอะเข้าใจใน part ของความรักใน part ของความรู้สึกที่ เขาก็มีมุมมองแบบนี้ให้กับคุณคุณก็มีมุมมองให้กับเขามันเป็น part ของความรู้สึกของคนที่ เปิดเผยเปิดใจเปิดตำแหน่งของความรู้สึกของความจริงใจความชัดเจนระบบระเบียบแบบแผนหรือวิธีการที่มัน มีเข้ามาอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นทั้งตัวคุณและตัวเขา มันได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมันได้เรียนรู้ถึงความเข้าใจมันได้เรียนรู้ถึง ในบางสิ่งที่ดีขึ้น บางสิ่งที่ดีขึ้นบางสิ่งที่ ทำแล้วก็ ก็ทำให้ใจมันฟูขึ้นนะ มันทำให้ใจมันฟูขึ้น มันทำให้ใจ ไม่ต้องเคว้งคว้างอะไม่ต้องเคว้งคว้าง มีความชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น หรือแม้กระทั่ง การที่เขา มีความที่ความเป็นผู้นำหรือ การที่เขาน่ะ รู้นะหรือวิเคราะห์กับตัวเขาเองน่ะมันเกิดขึ้นหลายๆในหลายๆบทบาทหลายๆ passion หรือความหมาย กับบางสิ่งบางอย่างน่ะมันได้เกิดขึ้นแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ <laughs> เป็นความอบอุ่นค่ะนะคะ เขาเคยมีความคิดลบกับเรื่องความรักตลอดเขาเคยมีสิ่งที่เขาเคยคาดหวังกับความรักตลอดแล้วเขาก็เคยอยากที่จะ มุ่งหน้าหรือมุ่งเน้นนะเกี่ยวกับเรื่องความรักที่มันเกิดขึ้นแต่ ความรักที่ผ่านมามันทำให้เขาแย่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นฉะนั้นแน่นอนค่ะ ไอ้สิ่งที่ มันทำให้เขารู้ว่ามันไม่มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็น ระบบระเบียบ หรือวิธีการที่มันเกิดขึ้น มันทำอย่างมีมุมมอง เปิดกว้างมากขึ้น สไตล์สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเกิดด้วยตัวเขาเองความจริงในใจที่เขาอยากบอกคือเขาอยากมาหาคุณ เขาอยาก support ใจกับคุณ เพราะคุณเป็น The Star กับเขาเพราะคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้จักความรักโดยแท้จริง เขาไม่ได้เจอความรักแบบนี้มานานมาก เขาเลยรู้สึกว่าความรักอะจริงๆแล้วถ้าเรารักใครสักคนเราต้องโฟกัสไปที่ตัวเขานะตัวเจ้าของนะไม่ใช่ว่าจะให้เจ้าของหรือว่าใครน่ะมาโฟกัสที่ตัวเอง คุณเป็นความหวังหรือคุณเป็นความหมายเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักกับเขามาก ในจิตวิญญาณของความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีบางอย่างที่ มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้ เขาตาสว่างมากขึ้นหรือตื่นรู้ในทางด้านเรื่องความรักมากขึ้นความรักที่ผ่านมาทำให้เขารู้สึกว่าเขากลัวความรักเหลือเกินเพราะมันสามดาบเคยถูกหักหลังทรยศ เคยเจอแต่คนที่เข้ามาไม่จริงใจเจอแต่คนที่เข้ามาเอารัดเอาเปรียบทางด้านความรู้สึกฉะนั้นเขาเรียกเลยไม่เปิดใจให้กับใครเพราะเขาได้มาเจอคุณทุกอย่างมันเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนไปหมดมันทำให้โอ้ Star the World มันทำให้มุมมองของความรัก เป็นพลังงานบวกทันที นะคะ เนี่ยคนที่มีอีโก้มีความจริงในใจก็คือเขาชอบคุณนะแต่เขาก็มีกำแพงแค่นั้นแหละ แต่ตัวคุณก็เป็นคนที่เข้ามา support ใจเขาแหละหรือเรียนรู้ว่าเขาเป็นยังไงเข้าใจ ใน part ที่เขาเป็นเข้าใจในบทบาทที่เขาเป็นเข้าใจว่า จะต้องทำยังไงกับคนคนนี้เพราะว่า มีหลายสิ่งมีหลายอย่างหรือมีพลังงานบางพลังงาน ที่มันบอกว่า ก็ควรนะที่จะเดินหน้าหรือโฟกัสไปข้างหน้านะ The Chariot ก็คือ การลุกล้ำการเข้าถึงการที่เขามีใจที่มันเหมือนแบบเข้าถึงคุณอะ อยากที่จะมอบความรักดีๆให้กับคุณอยากที่จะ ผสมผสานทางด้านความรู้สึกแบบนี้ให้กับคุณมากๆเลยอยากที่จะเปิดใจจริงๆอะ ที่มันปิดประตูมานานมากแสนนานแล้ววันนี้อยากที่จะเปิดใจและให้คุณได้รับรู้ว่าเอ้ยจริงๆเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะมีความต้องการนะ มีความต้องการหรือมีพลังงานที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักจริงๆถ้าคุณเปิดใจให้กับเขาเขาก็พร้อมนะที่จะเปิดใจให้กับคุณนี่แหละอย่าเพิ่งคิดไม่ดีกับเขาเลยว่าเขาไม่ได้มีอะไรหรอกเขาก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นพลังงานภาพรวมของเขาที่เขาอยากจะพูดอยากจะคอนแทคกับคุณหรือจริงๆแล้วเขาก็เป็นเหมือนแบบอารมณ์แปรปรวนลมพัดลมเพแต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็อยากจะมีความรักที่ดีเหมือนกันเพราะเขาก็รู้สึกเหงาไม่ได้ต้องการที่จะอยู่แบบนี้นะแต่เขาแค่มีอีโก้มีกำแพงมีมาตรฐานของเขาแค่นั้นเองเพราะว่าเขาเคยเจอ ในสิ่งที่ตัวเขาเองก็ ไม่รู้อะว่า ทำไมถึงมันเป็นแบบนี้ทำไมถึง ถึงเป็นแบบนี้เพราะอะไรเขาก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนนะถ้าคุณ อยากจะให้เขาเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นหรือกระชับมากขึ้นเขาบอกแล้วว่าเขาพร้อมถ้าเป็นคุณเนี่ยเขาพร้อมเสมอเขาพร้อมที่ต้องการที่จะเดินหน้าหรือโฟกัสไปกับคุณค่ะวันนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณกับเขานะคะความจริงในใจของคนที่มีอีโก้อยากบอกคุณตอนนี้คือเป็นเกี่ยวกับด้านเรื่องความรักอยากเปิดใจให้รู้ให้ทราบให้เห็น ว่าเขาอะก็มีใจที่ตรงกันกับคุณวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน love you ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วมีความสุขบ๊ายบายค่ะ